จับตากระแสโฟโมดันราคาทองคำพุ่ง 4,200 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ก่อนสิ้นปีหรือเปล่า เอกนิติเผยชงคนละครึ่ง plus เข้าครม.กระตุ้น GDP โค้งสุดท้าย 0.3 ถึง 0.4% พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจนะครับด้วยตัวเลขอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของประเทศไทยเมื่อเทียบกับต่างประเทศในกลุ่มประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อต่ำอยู่ระดับ 9 จาก 140 เขตเศรษฐกิจที่มีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อไทยถือว่ามีอัตราที่ต่ำที่สุดนะฮะในประเทศในกลุ่มอาเซียนด้วยกัน 2 เดือนติดได้นะครับแนวโน้มภาวะเงินเฟ้อปีหน้าเนี่ยคาดการณ์ว่าภาวะเงินเฟ้อของไทยจะไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นมากนักราคาสินค้าในหมวดพลังงานซึ่งมีสัดส่วนประมาณ 29% ของดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปยังมีแนวโน้มปรับลดลงเนื่องจากกลุ่ม OPEC มีแนวโน้มเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันมากขึ้นในปีต่อไปปัจจัยที่อาจจะมีผลต่ออัตราเงินเฟ้อแน่นอนสถานการณ์เศรษฐกิจโลกตลอดจนราคาน้ำมันดิบดูไบซึ่งมีระดับราคาต่ำกว่าปีก่อนหน้าอย่างมีนัยสำคัญรวมทั้งการแข่งค่าของอัตราแลกเปลี่ยนเงินสกุลเงินบาทซึ่งฉุดให้ราคาพลังงานนั้นลดต่ำกว่าเดิมเพราะฉะนั้นจากอัตราเงินเฟ้อในช่วง 3 ไตรมาสของปี 68 ซึ่งต่ำกว่าที่คาดการไว้ประกอบกับภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงขยายตัวในระดับต่ำราคาผักสดและผลไม้สดยังต่ำกว่าปีก่อนค่อนข้างมากรวมทั้งภาครัฐยังคงดำเนินมาตรการช่วยเหลือลดภาระค่าครองชีพอย่างต่อเนื่องซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อลดลงเพราะฉะนั้นอัตราเงินเฟ้อโดยทั่วไปในปี 68 การคาดการณ์นะครับจะเหลือเพียงแค่ 0.0% จากเดิมซึ่งคาดการณ์ไว้ว่าอัตราเงินเฟ้อในปี 68 เฉลี่ยทั้งปีเมื่อประเมินออกมาถึงท้ายปีจะอยู่ที่ 0.0 ถึง 1.0% ตกลงมันขยับลดลงมาต่ำกว่าเดิมอีกแล้ว การเร่งการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐอาจจะช่วยให้สัญญาณเงินเฟ้อปรับตัวดีขึ้นอย่างไรก็ตามสัญญาณดังกล่าวจะมีผลกระทบต่อภาวะเงินเฟ้อในระยะสั้นเท่านั้นอาจจะไม่ได้ทำให้อัตราเงินเฟ้อขยายตัวสูงขึ้นสรุปอีกครั้งนะครับตัวเลขเงินเฟ้อซึ่งรายงานออกมาในวันนี้นะครับเป็นอัตราซึ่งถือว่าต่ำมากนะเนี่ยดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปของไทย Headline Consumer Price Index เนี่ยนะครับถือว่าปรับลดลงปีต่อปี 0.7% เทียบกับเดือนก่อนหน้านี้ลดลง 0.03% เพราะฉะนั้นอัตราเงินเฟ้อนั้นติดลบนะฮะปีต่อปี 0.7% เดือนต่อเดือน 0.03% ส่วนทั้งปีเนี่ยเขาเชื่อว่าจะอยู่ที่ 0% ส่วนการลดลงของราคาสินค้ากลุ่มพลังงานทั้งค่ากระแสไฟฟ้าน้ำมันเชื้อเพลิงตามนโยบายของภาครัฐและราคาพลังงานในแต่ละโลกที่ปรับตัวลดลงนะครับราคาอาหารก็ถูกลงด้วยผักสดนะผลไม้สดอะไรเงี้ยนะฮะขณะที่อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานซึ่งเป็นอัตราเงินเฟ้อที่ไม่นับรวมอาหารและพลังงานเพราะว่ามีการปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ 0.5% ปีต่อปีนะครับถ้าไปดูอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของเฉลี่ยไตรมาสที่ 3 ทั้งหมดทั้งไตรมาสเลยเนี่ยถ้าจะเทียบกับไตรมาสที่ 3 ของปีที่แล้วเนี่ยก็ปรับลดลง 0.7% เทียบกับไตรมาสก่อนหน้านี้ถ้าดูไตรมาสที่ 3 เทียบกับไตรมาสที่ 2 ก็ปรับลดลง 0.19% ถ้าไปดูตลอดทั้ง 9 เดือนนะฮะก็ปรับลดลงฮะ 0.01% และถ้าดูทั้งปีเท่าที่เขาประมาณการกันก็คือจะอยู่ที่ 0% คือไม่ปรับขึ้นไม่ปรับลดเลย